สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องตำนานพื้นบ้านอีสานที่น่าสนใจมากๆเรื่องหนึ่งนะคะพญาคันคากค่ะพญาคังคกนี่แหละค่ะ แต่ไม่ธรรมดา เพราะท่านไปท้าทายเทพเจ้าแห่งฝนเลยนะ เรื่องนี้เราเอามาจากนิทานเรื่องตำนานพญาคันคากขอฝนค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง แล้วมันไปเกี่ยวกับประเพณีที่เราอาจจะเคยได้ยินได้ยังไงบ้าง คือปมหลักๆ เลยมันเริ่มจากภัยแล้งครั้งใหญ่มากๆเลยค่ะ
ครับผม
แล้วก็เลยมีพญาคังคกเนี่ยแหละ ลุกขึ้นมาสู้เพื่อทวงฝนคืนจากพญาแถนเทพบนสวรรค์
ครับ
เอาละค่ะ มาลองแกะเรื่องนี้กันดูนะคะ ตัวพญาคันคากเนี่ย ท่านไม่ใช่คังคกธรรมดาทั่วไปนะคะ
อือฮึ
ตามตำนานบอกว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์นะคะ
ใช่ครับ ก็คือผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาเกิด
ใช่ค่ะ แล้วมาเกิดเป็นคางคก แต่เป็นคางคกผิวสีทองเลยนะ
ครับ ซึ่งก็ยิ่งดูพิเศษเข้าไปอีก มีทั้งปัญญาความเมตตา สัตว์อื่นๆ ก็เลยนับถือท่านมาก
ค่ะ ทีนี้จุดเริ่มต้นของเรื่องจริง ๆ จัง ๆ เลยคืออะไรคะ
คือมันเกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ในอีสานครับ ที่น่าสนใจคือมันแล้งยาวนานมากๆ ในตำนานว่าไว้ 7 ปี 7 เดือน กับอีก 7 วัน
หูนานมากเลยนะคะ
นานมากครับ ลองนึกภาพตามแผ่นดินนี่คือแตกหมดเลย ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น คนสัตว์อดอยาก ล้มตาย ความทุกข์ยากความสิ้นหวังตรงนี้แหละครับ มันเลยเป็นจุดที่ต้องมีคนลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง
พอเดือดร้อนกันมาก ๆ สัตว์ต่างๆ ก็เลยไปหาพญาคันคาก ไปร้องทุกข์
ครับผม
ท่านก็สงสัย เอ๊ะ ปกติฝนฟ้ามันต้องตกตามฤดูนี่นา ทำไมมันแล้งได้ขนาดนี้
อืม
ท่านก็เลยลองเข้าฌานดูค่ะ
ครับ การทำสมาธิขั้นสูงเพื่อหาคำตอบ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยรู้ว่า อ๋อ ต้นเหตุคือพญาแถน หรือบางทีก็ว่าเป็นพระอินทร์เนี่ยแหละ
ครับ ผู้มีหน้าที่ให้ฝน
แต่ว่าท่านมัวแต่เพลินอยู่บนสวรรค์ลืมหน้าที่ตัวเองซะงั้น
ซึ่งพอพญาคันคากรู้แบบนี้แล้วเนี่ย ท่านก็ตัดสินใจเลยครับ เป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากนะ คือจะขึ้นไปคุยกับพญาแถนบนสวรรค์เลย
โห ไปตัวเดียวเหรอคะ
ไม่ครับไม่ครับ ท่านไม่ได้ไปองค์เดียว ท่านรวบรวมกองทัพสัตว์ด้วย
อ๋อ มีใครบ้างคะในกองทัพ
ก็มีพวกที่มีความสามารถพิเศษครับ อย่างเช่นพญาปลวกพญาผึ้งพญาต่อ แล้วก็มีพญามดพญานาคด้วย
อู้
ตรงเนี้ยมันน่าสนใจนะครับ มันแสดงถึงความเป็นผู้นำของพญาคันคาก แล้วก็พลังการรวมตัวกันของคนตัวเล็กตัวน้อยอะครับ เพื่อไปต่อรองกับอำนาจที่ใหญ่กว่า
น่าคิดนะคะว่าทำไมต้องเป็นสัตว์กลุ่มนี้ ปลวก ผึ้ง ต่อ มด นาค มันมีความหมายอะไรหรือเปล่าคะ
อาจจะมองได้ว่าเป็นการใช้จุดเด่นของแต่ละชนิดนะครับ คือแม้จะดูตัวเล็ก แต่พอรวมกันแล้วก็แบบว่า มีพลังมหาศาล อย่างปลวกก็กัดกินฐานรากได้ใช่ไหมครับ ผึ้งต่อก็สร้างความปั่นป่วน
มดก็คงก่อกวนน่ารำคาญน่าดู
ใช่ครับ ส่วนนาคก็อาจจะแสดงพลังเกี่ยวกับน้ำข่มขวัญได้ ประมาณนั้นครับ
แล้วพอไปถึงสวรรค์ล่ะคะ เจรจากันได้ไหม
พญาแทนตอนแรกก็เมินเฉยครับ ไม่สนใจใยดีเท่าไหร่
อ้าว
ครับ เรื่องมันก็เลยบานปลาย จากที่จะไปคุยดีๆ กลายเป็นต้องเปิดศึกกันเลย
ตรงนี้แหละค่ะที่เรื่องเริ่มเข้มข้นขึ้น
ใช่เลยครับ แล้วแผนการรบของทัพสัตว์นี่ก็ฉลาดมากนะครับ คือพญาปลวกก็นำทีมไปกัดเสาปราสาทเลย กัดจนพญาแทนอยู่ไม่ได้
โอ้โห เล่นฐานเลย
ครับผม ส่วนพวกผึ้งพวกต่อก็บินไปต่อยทัพเทวดาสักกระเจิงเลย
แล้วมดล่ะคะ
พญามดก็นำทัพมดเข้าไปกัดเสื้อผ้า กัดเนื้อตัวเทวดา สร้างความวุ่นวายโอลหม่านไปหมด
แล้วพญานาคล่ะคะ
พญานาคก็ใช้น้ำครับพ่นน้ำเข้าไปทำลายข้าวของข่มขวัญกองทัพสวรรค์
โอ้โห สุดท้ายแล้วผลเป็นยังไงคะพญาแทนมีฤทธิ์เยอะกว่าไม่ใช่หรอ
มีฤทธิ์เยอะกว่าจริงครับ แต่ประมาทไปหน่อย แล้วก็เจอพลังความสามัคคีของกองทัพสัตว์เข้าไป สุดท้ายก็เลยพ่ายแพ้ไปครับ
ค่ะ พอชนะแล้วพญาคันคากก็ตำหนิพญาแทนเรื่องที่ลืมหน้าที่ทำให้โลกเดือดร้อน
ครับผม และนี่ก็เป็นจุดสำคัญที่เชื่อมาถึงปัจจุบันเลยนะ คือพญาแทนพอแพ้แล้วก็สำนึกผิดครับ รับปากว่าจะบันดาลฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
อ๋อ ค่ะ
แต่มีข้อตกลงกันว่า ถ้ามนุษย์ต้องการฝนเมื่อไหร่เนี่ย ให้จุดบั้งไฟขึ้นไปเป็นสัญญาณ
อ๋อ อ๋อ ที่มาของบั้งไฟนี่เอง
ใช่ครับ การจุดบั้งไฟมาเลยไม่ใช่แค่การเล่นสนุก แต่ตามความเชื่อนี้คือการส่งสัญญาณถึงพญาแทนบนสวรรค์โดยตรงเลย
ซึ่งนี่ก็คือที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟที่เราเห็นกันในภาคอีสานสินะคะ
ถูกต้องครับ จัดกันช่วงก่อนฤดูทำนานี้แหละ
ก็เพื่อเป็นการบูชาพญาแทน แล้วก็เหมือนกับเตือนท่านเรื่องสัญญา ขอให้ฝนตกดีๆ พืชผลจะได้งอกงาม
ครับ เป็นการเอาตำนานมาผูกกับวิถีชีวิตได้แบบแนบแน่นมากๆ
ค่ะ สรุปแล้วเรื่องนี้ให้ข้อคิดอะไรเราบ้างคะ
โอ้ เยอะเลยครับ อย่างแรกก็พลังของความสามัคคีนี่แหละ แม้จะดูเป็นผู้ด้อยกว่า แต่ถ้ารวมพลังกันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเรียกร้องในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
แล้วก็ยังสะท้อนเรื่องความรับผิดชอบของผู้มีอำนาจด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนหรือเทพ ก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
จริงด้วยค่ะ
แล้วแน่นอนก็ทำให้เราเข้าใจที่มาของประเพณีบุญบั้งไฟได้ลึกขึ้นด้วยครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ให้แง่คิดดีจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะภาพของคนตัวเล็กตัวน้อย รวมพลังกันเพื่อต่อรองกับอำนาจที่อาจจะละเลยหน้าที่ไป ลองคิดตามดูก็น่าสนใจนะคะว่า ในโลกปัจจุบันของเราเนี่ย เราพอจะเห็นภาพสะท้อนของเรื่องราวทำนองนี้บ้างไหมแบบว่า การที่ชุมชนหรือกลุ่มคนเล็กๆ ต้องเผชิญหน้าหรือต่อสู้กับความท้าทาย หรืออาจจะการถูกเพิกเฉยจากอำนาจที่ใหญ่กว่า ก็น่าเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ
หากเล่าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับขอขอบคุณครับ